สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับ ท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุด ขวัญใจโคกหนองนาโมเดล วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมกองปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ คุณภาพดีนะครับ ที่มีการผสมหมักไว้นะครับ 2-3 เดือนแล้วนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ คุณภาพ โอ้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าเราใช้มา ได้ผลดีเกินคาดนะครับ ก็ เอามาแนะนำเพื่อนเกษตรกรนะครับ ที่กำลัง มองหานะครับ ซึ่ง เป็นการผสมแกลบดำกับ นี่เลยนะครับ เป็น เปลือกมันสำปะหลังนะครับ หรือว่า ทางโรงงานเขาเรียกว่าเป็นเปลือกดินนะครับ ซึ่ง ที่เขากระเทาะออก มาจาก มันสำปะหลังนะครับ กระเทาะเปลือกล้างนะครับ ทางโรงงานเขาเรียกว่าเปลือกล้าง คือเขาจะกระเทาะนี่ นะครับ กระเทาะ ก่อนที่เขาจะเข้าไป บีบเอาแป้งเนาะ ถ้าบีบเอาแป้งแล้วเขาจะเรียกว่ากากมันนะครับ แต่ส่วนตรงนี้นะครับคือ ที่เราเอามันไปส่งที่โรงงานคือจะเป็นลักษณะแบบนี้ เขาจะมี เครื่องล้างเครื่องตีเอาเฉพาะเปลือกออกนะครับ นี่ส่วนนี้แล้วก็ดินนะครับ มาผสมกัน เท่ากับผสมไปแล้วมีส่วนผสมที่มีดินด้วย แล้วก็ มีแกลบดำ แล้วก็เปลือกมันแล้วก็เศษมันต่างๆที่ คัดออกมานะครับ ที่ ไม่สามารถที่จะเอาไปบีบได้นะครับ ก็เอาแต่ก้อนใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้ยังไม่ได้ผสมนะครับ ส่วนตัวนี้ส่วนที่ผสมแล้วนะครับ ต้องหมักไว้ก่อนนะครับ ถึงจะเอาไป ใส่ต้นไม้ได้พืชผัก โดยที่นะครับไม่ต้องเอาไปผสม กับอะไรอีกนะครับ เพราะว่า ส่วนตรงนี้คือการผสม1ต่อ1เท่ากันนะครับ แล้วก็จะใส่ จะปลูกต้นไม้นะครับก็ซึ่งปลูกได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอาไปผสม ขุยมะพร้าวหรืออะไรนะครับ เป็นส่วนผสมที่ดีมาก มีทั้งดิน มีทั้งเปลือกมัน มีทั้งแกลบดำ นะครับ 3 อย่างนะครับ แล้วก็คุณภาพก็ค่อนข้างจะดี เพราะว่า นะครับ ดูจาก กล้วยที่ปลูกไว้นะครับ ใส่รองพื้นช่วงที่ปลูกมานะครับ เกือบได้1 ปีแล้วยังเขียวอยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ ใส่กระถางปลูกต้นไม้หรือว่าเป็นพืชผักอะไรต่างๆในช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวนี่เอาไปเพาะปลูกได้เลยอย่างเช่นผักชีผักคะน้า นะครับต่างๆทั่วไปคือไม่ต้องเอาไปผสมอะไรนะครับจะ เป็นการใส่ในกระถางหรืออะไรก็ได้นะครับหรือว่าพืชนาไร่นา สวนผสม ต่างๆนะครับ เช่น ไม้ พืชผักผลไม้และไม้ป่าต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นชนิดใดนะครับซึ่ง อยู่ใน การทำเกษตรผสมผสานก็โอเคนะครับซึ่ง คุณภาพนะครับ ดีมากนะครับ ดีกว่า ปุ๋ยคอกนะครับที่เรายัง เวลาเราจะ ขุดออกจากคอก วัวนะครับหรือคอกควายนะครับเอาไปใส่เลย มันจะใช้เวลานานนะครับกว่าที่จะสวยขึ้นมาแต่ตัวนี้คือเราหมักไว้แล้วไปใส่ก็น่าจะ อาทิตย์หนึ่งนะครับอาทิตย์หนึ่งก็มีปฏิกิริยาทำให้รู้ว่ามันเขียวขึ้นมานะครับ มีเยอะนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะ ผสมไว้แล้ว ประมาณ 2,000 ตัน นะครับ นี่นะครับ สนใจก็ นะครับกริ้งกรางกันเข้ามาได้นะครับ ตันละ400 บาทนะครับไม่รวมค่าขนส่งนะครับก็ โทรมาสอบถามกับเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดได้นะครับช่อง YouTube ของท่านนะครับ 0899458528 เดี๋ยวผมจะลงไว้ใต้คลิปอีกที่หนึ่งนะครับ สำหรับเบอร์โทรนะครับก็พิกัดอยู่ที่บ้านศาลาตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้นะครับตรงกับวันที่13หรือเปล่านะครับ <laughs> ก็ไม่ เป็นไรนะครับไม่นั่นกับวันที่เนาะให้รู้แต่ว่าตันเท่าไหร่อะไรยังไงขายยังไง นะครับใกล้อยู่ใกล้นะครับสามารถที่มารับเองได้โดยที่ ไม่ต้องมีค่าขนส่งเนาะ ชั่งแล้วก็ออกไปเลยตันละ400 บาทนะครับรถปิกอัพหนึ่งก็ ถ้าเป็น ตอนเดียวก็น่าจะได้เกือบ2 ตันหรือ2 ตันนะครับ ถ้าใส่ข้อก็ประมาณ 3-4 ตันได้นะครับถ้าเป็น แคป ก็2 ตันกว่าถ้าเป็น4ประตูก็น่าจะได้ตันหนึ่งหรือ 700-800 กิโลนะครับก็ลองเอาไปนำไปปลูกพืชผักอะไรต่างๆพืชผักสวนครัวยิ่งดีเลยนะครับ ใส่แล้วรู้สึกเขียวมาก เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ผม ชำไว้นะครับชำมะพร้าวนะครับ นี่นะครับที่เราได้เอามาชำมะพร้าวไม่ว่าจะเป็นหมากไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ต่างๆนี่ดูนะครับความเขียว เขียวมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น <laughs> ใครรู้จักนะครับ กระท่อมนะครับ นี่นะครับเป็นการเพาะชำโดยใช้ ปุ๋ยแกลบดำนะครับ ต้นไม้รอบบริเวณสวนของเราก็ใช้ ปุ๋ย แกลบดำหมดเลยนะครับแกลบดำผสมเปลือกมันนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับได้มาชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อที่อยากจะเอาไป ปลูกบ้างนะครับลองดู ไม้ดอกไม้ประดับก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับดูสวยงามมากเลย นี่นะครับ นี่นะครับเก็บอมน้ำได้นานนะครับไม่ แห้งเร็วนะครับ เป็นการเก็บความชื้นที่ดีมากนะครับ สำหรับแกลบดำนะครับ ใช้ได้ดีมากนะครับสำหรับพืชผักสวนครัวนะครับนี่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้ยืนต้นหรือไม้ป่านะครับ สามารถที่จะใส่ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมมะพร้าวที่ต้นโตแล้วนะครับใส่แกลบดำไปแล้วนะครับติดลูก ไหมอะไรยังไงเดี๋ยวผมไปดูครับ นี่นะครับมะพร้าวดกมากเลย นะครับ ผลจากการใส่ปุ๋ยแกลบดำผสมเปลือก มันนะครับ เมื่อก่อนนี้ยังไม่ เดี๋ยว ช่วงฝนตกนะครับฝนอาจจะ เซาะนะครับไหลออกไปหมดนะครับ นี่ ต้นมะพร้าวนะครับโอ้โห นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพดีนะครับ คุณภาพดีมาก ทั้งดกโอ้ดกมากเลยครับ น้ำหอมก้นจีบ นี่ก็จะเป็นทุเรียนนะครับเพิ่งปลูกได้ประมาณ2 เดือนนะครับ
ต้นเล็ก
นี่นะครับ ปลูกพืชผักสวนครัวทั่วไปนะครับได้สวยงามมากนะครับ ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์แกลบดำนะครับ นี่ก็เป็นทุเรียนเหมือนกัน
ปลูกมันทำร่ม
นี่ครับ
เดี๋ยวจะปลูกมันทำร่ม
ปลูกมันก็เป็นพืชพี่เลี้ยงให้ต้น ทุเรียนนะครับเพราะว่าช่วงต้นเล็กๆเขาจะ ใช้ร่มเงาไปก่อน รอให้โตแล้วค่อยตัด
ไม่ต้องใช้แฉลง
โอเคเลยนะครับ นี่นะครับ เป็น พืชผัก นะครับปลูกในถุงหรือว่ากระถางก็ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องไปใช้พื้นที่ในการปลูกเยอะ นะครับนี่ พืชผักสวนครัวนะครับ อยู่ในกระถางหมดนะครับนี่โดยใช้ปุ๋ย แกลบดำผสมเปลือกมันทั้งหมดเลยนะครับนี่ ครับทั้งไม้ประดับไม้ นี่เลยนะครับนี่ พืชผัก สวนครัวอยู่ในกระถางนะครับ ง่ายๆมีผักชีมีผักคะน้ามีอะไรหมดเลย
บอน ทูอินวัน ปลูกบอนด้วยปลูกผักชีด้วย
นะครับ นะครับใช้ดีครับโดยที่เราไม่ต้องไปผสมอะไรนะครับใช้ได้เลย สามารถที่จะเอาไปปลูกได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ